สำบายดีพี่น้อง ลุมอิหยังมาลุมคักลุมแหน่พี่ยุทธ
อยากซ้ำไปดาวอังคารหน่อยเนี่ย
โอ้ยยุติอันนั้นจะว่าขาหักบ่เหรอ
ศูนย์เว้ย
ศูนย์ให้ลุมแต่ว่าไปตี
อยากเป็นอีหยัง
เนี่ยเอาขีบโทรศัพท์
ชิมโทรศัพท์กูสองเทียเนี่ยไหม แตกหมดทั้งตัว
เจ้าคือว่าไป
เอานี่ได้เท่าขี่งัวไหม
ตีหลุม
ว่ามันฟาร์มนี่จำทีละเท่า ฟาร์มใส่จะมาวัน
พุ่นน่ะหมากทุเรียนต้นหมากทุเรียนเขาเจ้า
มึงเอางัวกับขี่งัวเต็มอยู่พุ่น
ฟาร์มนี่หยังซื้อฟาร์มเขาเจ้า
ยังมีหลงเหลืออยู่ในประเทศไทยอีกที ดูทิวทัศน์ก็ดีเลยติดภูเขาเลย เขาจะทำอะไรได้บ้าง มาถึงทางมาเนี่ย
หยุดวันเหลือสาม เหลือเท่าใดก็สามนาที
เหลือสามกิโล
แม่ม สามกิโลก็ได้ ทางแบบนี้ก็บ่ฮอดง่ายแล้ว เขาก็จะปลูกบักซิดาลัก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 จอดจอดจอด เนาะ <laughs> จอดไปลักบักซิดา พาดพุ่นน่ะบักซิดาเขาเจ้า มันสิแพงบ่เนาะเฮาลักจักสองสามหน่วยนี่แหม
ในสิผ้ายางละทง
มันปลูกแต่บักซิดาพุ่นน่ะบักซิดาเต็ม มีแต่สวนบักซิดา ซิดาหมากซิดา
หลุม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  โอ้ปลูกหลาย
นี่แต่สวนบักสีดาอันนี้สวนทุเรียนพุ่นน่ะเห็นบ่ โอ้
โอ้มีสวนทุเรียน
สวนทุเรียนพี่น้อง เป็นเศรษฐีตัวนี้
ต้นตะเคียบต้นตะเคียบ
เขียมือต้นบักสีดา
ของหน่อยนา ทุเรียน โอ้ โอ้
นั่นเด้เอาเดมาให้อันนี้แพท
น้ำมนต์เนี่ยรถ
เออ
กินน้ำมนต์กับไปกันกิน ไป เกิดอะไรขึ้นไม่ต้อง สะเอืออยู่มือสองมือแล้ว ยังทางน้ำ นี่ยัง โอ้ยสูงไปยัง
ช่วงมันได้ก็ไปเลี้ยวเห็นมันนั่นน่ะ ไปแม่แพทย์ ลักบักสีดา ลัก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 บักสีดาจักสามหน่วยเพิ่นคือสิบ่ว่าดอกติ ผู้ละหน่วยนี่อยู่เทิงรถนี่ บัดของเขาเจ้าคืองามแต่บัดของข่อยปลูกสองปีแล้วแต่ได้วางได้
วันนั้นก็ไปปลูกเวลาสุดนี่ใบร่วนหมดแล้ว
<laughs> เออ
ยังยังบ่รู้
เป็นนำอิหยัง
ดิน
ของเพิ่นมางามแท้ขึ้นก็ได้ ต้นใหญ่เด้อ
มันใกล้ไปเดี๋ยวนี้
มีว่าไทยแม่เฒ่าพะนะพี่น้อง ได้สามกิโลนี่พะนะ
เป็นไฟแล้วนั่นดิ
เป็นตาฮอดง่ายบ่ล่ะซั่น
นั่นดิ
เอามีแนวกินบ่มีแนวกินเฮาก็ลักบักสีดาเพิ่นนี่ล่ะกินแลง <laughs> ทีมงานว่าบ่มีแนวกินเด้อว่าซั่น บ่ได้ลักอ้อยกับบักสีดาเพิ่นนี่บ่กิน
โอ้ยแล้วมันสร้าง
แม่หยังก็สิได้กินแล้วคันบ่มีเนาะ <laughs>
จากนี้ออกไปปากทางก็
ว้าย
หกกิโลติ
ปากทาง ไกลเด้อ ถนนใหญ่ก็ได้ อิหยังเพิ่นปล่อยอิหยังมา โอ้ยพ่อ มายืนจิ้มแขวอยู่พี่เนาะ มายืนจิ้มแขวอยู่ไกลแท้
เวทีเดินนี่ติ
พู้นพุ่นรถเวทีขึ้นไปจอดอยู่ทางพุ่นเบิดละเฒ่า
จอดนอน
เออไปขึ้นไปพุ่นนำเพิ่นพุ่นละเฮา
เออ สับไปนั้น
ฮอดแล้ว
คือจืดแท้
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ฝนตกติคือจื้น
อืม
ฝนตกแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้ เพิ่นเอาไก่มาให้เฮาตัวนั้น
หมู ไก่หรือหมู
ไก่ พ่อหยุดเฮ้พ่อหยุดฮอดสุดท้ายหมู่ <laughs> อ่า
เย้ ยังไงเราก็เข้ารอบแล้วไปใส่แล้วเอาสูบไปใส่แล้ว
นี่แหละ
ฮะ
รถตอนนี่แหละรถเชียงปันนี่แหละ
คืออัดเข้าไปหมดเหรอคือว่า มันลมติ
เปิดประตูได้บ่ล่ะ
มันบ่หวิด
นี่ละเอานี่ละเถอะ
ไหน
นี่ละสูบไปหมองเคียงปั้นนี่แหละ อันนี้ละก็จังไก่น้ำ
มันนี่ก็ยากแต่น้ำปั่น
อ๋อ
อันแนวยิ่งป่า
ได้
ยิดอยู่บ่ ห้าเปิดห้าอยากเปิดฝา
ไปสิไกลไปพุ่นไหม
ไปได้บ่ เอ้าคือเป็นจั่งซั้น
มันลมถึงจนพ่อผู้ใดว่าเขามาแล้วไหม
มันร่วมเหรอพ่อพ่อพ่อ
ลมบ่ ลมบ่ ฮะ บ่มีผู้ใดเข้ามาเขาเล่นบุญเข้ามาแต่เดี๋ยวนี้
เอานี่ละเอานี่ละ ไม่ต้องไปอีกหรอก
ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
มาขึ้นเขามาดิแล้ว
เดี๋ยวหอดแล้ว